สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการเพาะเห็ดนางรมง่ายๆด้วยฟางข้าวสาลีนะคะ นี่คือฟางข้าวสาลีนะคะ แล้วเราก็จะต้องมีเชื้อเห็ดนางรมนะคะ ซึ่งเราสามารถซื้อหรือว่าเราจะเพาะเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแชร์วิธีการเพาะเชื้อเห็ดนางรมง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะเพาะก็คือ1คืนนี้เราจะต้องทำการบี้ไม่ให้เมล็ดมันจับตัวกันเป็นก้อน ไม่ให้เชื้อเห็ดเป็นก้อนนะคะ นี่คือบี้แล้วก็พักเอาไว้1คืน นะคะ เชื้อเห็ดก็จะพยายามจับตัวกัน แล้วก็มีฟางข้าวที่เราทำการฆ่าเชื้อแล้ว นะคะ อันนี้ก็คือถังที่เราจะใช้ในการเพาะเห็ดนะคะ เรามาทำความสะอาดล้างนะคะ ด้วยน้ำยาล้างจานน้ำอุ่น แล้วก็เช็ดทำความสะอาดด้วยแผ่นฆ่าเชื้อ หรือไม่ก็แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดรอบๆถังทำความสะอาดก่อนที่เราจะทำการเจาะนะคะ เจาะนะคะ เราจะใช้สว่านไฟฟ้าเจาะค่ะ ค่ะ นี่คือถังที่เราทำการเจาะเอาไว้นะคะ ข้างนอกรอบนอกนี้จะประมาณ 6-7 รูนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้เจาะ ก้นถังนี้เจาะไว้1รู เผื่อว่ามันมีน้ำมีอะไรก็จะได้ระบายออกทางด้านล่างนะคะ ขนาดของ ลูกสว่านที่เจาะนี่ก็คือ 5/8 นิ้วนะคะ นี่ก็คือว่า จากที่เคยเจาะนะคะ อันนี้ให้ดูเปรียบเทียบว่า เป็นยังไง อันนี้คือขนาดสว่านจะเล็กเกินไป นะคะ แล้วก็เจาะรูเยอะเกินไปนะคะ รอบถัง คือเจาะเยอะก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกทุกรู แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ ฟางข้างในแห้งเร็วขึ้นนะคะ แต่นั่นคือถ้าเจาะขนาดนี้ก็จะ เก็บเห็ดง่าย แล้วก็ทำความสะอาด เยื่อเห็ดง่ายเวลามันติดค้างอยู่นะคะ แล้วก็คือจะไม่เจาะใกล้ๆขอบนะคะ ขอบถังก็จะมีขอบบริเวณนี้คือว่าปัญหาที่เจอคือถ้าเราเจาะใกล้ พอดีดอกเห็ดออกมามันก็จะติดนะคะ ระหว่างขอบนี้ไม่เจาะ แล้วก็อันนี้ก็ใกล้เกินไปนะคะ ฉะนั้นคือระยะห่างก็คือประมาณสัก 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้วกว่าๆนะคะ จากขอบข้างบนลงมานะคะ แล้วก็เจาะเยื้องๆกัน เยื้องๆนะคะ อย่างนี้ห่างมา ข้างบนข้างล่างนะคะ ก็เจาะเยื้องๆกันอย่างนี้กะประมาณสัก 8 นิ้วถึง 10 นิ้วนะคะ ระยะห่าง อันนี้กำลังพอดีนะคะ ก็ให้ดูว่าวิธีเจาะ ถ้าเจาะด้วยสว่านก็เจาะเร็วนะ สำหรับการเตรียมฟางนะคะ อันนี้คือฟางที่เขาสับมาให้เรียบร้อยแล้ว จะสะดวกนะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ ถ้ายังไม่ได้สับนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ ถังขยะแล้วก็ปั่นด้วยเครื่องตัดหญ้านะคะ อันนี้คือน้ำร้อนวิธีแรกก็คือลวกด้วยน้ำร้อนที่อุณหภูมิ 170 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ 1 ชั่วโมง นะคะ หลังจากนั้นเราก็ยกออกจากหม้อ แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันหมาดนะคะ วิธีที่ 2 คือใช้ปูนขาวนะคะ ชนิดนี้นะคะ มีปริมาณแมกนีเซียมต่ำ แช่ไว้นะคะ ประมาณ 12-18 ชั่วโมง แล้วก็ผึ่งให้แห้งให้หมาดนะคะ อัตราการส่วนก็ตามที่ใต้ภาพ ส่วนอันนี้ก็คือวิธีที่ 3 ใช้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะคะ อันนี้ก็อัตราส่วน 1 ลิตรต่อน้ำ 1 แกลลอนนะคะ แต่ละก็คือว่าถ้าจะใช้วิธีนี้เราจะต้องแช่ฟางก่อนแล้วก็ล้าง แล้วก็ ผึ่งให้หมาด หลังจากนั้นก็เอาใส่ถุง แล้วค่อยผสมน้ำใส่ไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็แช่ไว้ 22-24 ชั่วโมง แล้วก็นำมาผึ่งให้หมาดนะคะ อันนี้คือฟางที่เราผึ่งเอาไว้นะคะ หลังจากที่เราทำการฆ่าเชื้อนะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีลวกด้วยน้ำร้อน หรือว่าใช้ปูนขาว หรือว่า ใช้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะคะ พอฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเราก็เอามาผึ่งไว้อย่างนี้ นะคะ ลองจับดูว่าถ้าเราบีบแล้วมีน้ำออกมาไหม ถ้ามีน้ำออกมานี่ยังใช้ไม่ได้ ต้องรอให้มัน แห้งก่อน อย่างนี้ แสดงว่ายังเปียกอยู่นะคะ ต้องปล่อยไปก่อน ใช้ยังไม่ได้ มันจะเปียกเกินไปชื้นเกินไปนะคะ ลองดูกองนี้ นะคะ หยิบมาสักกำหนึ่ง แล้วก็มาดูว่าเราบีบแล้วมีน้ำไหม นี่ก็ยังมีน้ำอยู่ ยังใช้ไม่ได้ นะคะ ทีนี้มาดู อันนี้คือ วิธีลวกด้วยน้ำร้อน อันนี้บีบแล้วไม่มีแล้วแสดงว่านำไปเพาะเชื้อได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นถุงผ้านี่ก็สะดวกหน่อยคือว่าถ้าเราจะแช่ด้วยน้ำร้อน ก็ใส่ถุง แล้วก็หาของหนักๆทับเอาไว้นะคะ แต่ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆก็จะไม่ค่อยสะดวก อย่างนี้เราจะมา ดูว่าก่อนเพาะเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันนี้คือจะเป็นถังใบใหญ่ๆ เอาไว้ผสมฟางกับเชื้อเห็ดเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าเราทำปริมาณแบบว่า เยอะๆ แบบว่าใช้ถุงน้อยๆนะ ถุงขนาดเล็ก แล้วก็จะผสมในถังนี้ก่อน แล้วก็ล้างทำความสะอาดเช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาด ก็จะมี แอลกอฮอล์ไว้สำหรับเช็ดมือของเรา แล้วก็ถุงมือหน้ากาก อันนี้ก็จะเป็นนะคะ แผ่นที่เราใช้ทำความสะอาดเช็ดฆ่าเชื้อโรคต่างๆ พื้นผิวต่างๆที่เราต้องใช้นะคะ คือ พยายามรักษาความสะอาด ให้ได้มากที่สุด ทีนี้เราจะมาเริ่มดู อันนี้คือเชื้อเห็ดที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ เมื่อคืนคือว่าเราบี้เอาไว้แล้ว นะคะ จาก ที่จับกันเป็นก้อนก็จะแตกตัวเป็นเมล็ดนะคะ พอปล่อยเอาไว้ประมาณ1คืนหรือ1วันนะคะ มันก็จะเริ่ม จับตัวกันเป็นก้อนอีก ฉะนั้นก็คือว่าจะใช้ได้อย่างนี้จะทำให้เชื้อเดินเร็วนะคะ อันนี้ก็คือถุงเชื้อเห็ดนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดเราก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ หรือว่าจะใช้นี้เช็ดก็ได้นะคะ เช็ดให้รอบก่อนที่เราจะเปิดถุง
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มเพาะกันเลยนะคะ ก็ใส่ถุง พลาสติกสะอาดข้างในก่อน แล้วก็ใส่ฟาง แล้วก็โรยด้วยชั้นที่เป็นเชื้อเห็ด แล้วก็ฟาง แล้วก็เชื้อเห็ดสลับกันไป ชั้นสุดท้ายนี่เป็นเชื้อเห็ดนะคะ ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะคะ ถึงระดับใต้ขอบของถังก็พอที่เราไม่ได้เจาะ นะคะ นี่คือพร้อมแล้วก็จะปิดฝา นะคะ ส่วนด้านนอกเราก็จะเจาะรูเล็กๆนะคะ ด้วยมีดหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ
หลังจากที่เรานะคะ เพาะเชื้อเห็ดกับฟางเข้าด้วยกันแล้วนะคะเราก็จะปิดฝาถังนะคะ อันนี้ฝานี้จะมีรูนะคะ มีรู แล้วก็เราก็จะใส่ ทิชชู่หรือว่าสำลีนะคะ พอให้อากาศเข้าได้ นะคะ แล้วก็ รอบๆถังก็คือว่าในรูที่เราเจาะนะคะ ข้างในมันจะเป็นถุงพลาสติก เราก็จะเอาไม้จิ้มฟัน เจาะเป็นรูเล็กๆก่อนนะคะ ทุกรู เจาะเพื่อที่จะให้อากาศออกซิเจนเข้าไปได้นะคะ เชื้อเห็ดจะได้เจริญ นะคะ หลังจากนี้เราก็จะเอาไปบ่มเชื้อก่อน พอเชื้อเดินเต็มแล้วก็จะกรีด ถุงออกด้วยมีดปลายแหลมๆนะคะ เพื่อที่จะให้เห็ด ของเราเจริญออกมาจากรูต่างๆนะคะ อันนี้นะคะก็พอเสร็จแล้วก็จะเอาใส่ ลัง กล่องลังเอาไว้ ก็จะไปเก็บไว้ใน ห้องใต้ดินหรือว่า มุมที่มืดๆนะคะ ที่ไม่มีแสงแล้วก็ไม่มีความชื้น ก็จะบ่มไว้ประมาณสัก 10 วันนะคะ ถึง 2 อาทิตย์นี้เราก็จะคอยเช็คดู ถ้าเชื้อเห็ดเดินเต็มนะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆข้างในนี้ หลังจากที่เราบ่มเชื้อไปแล้วนะคะ สังเกตว่าบริเวณรูก็จะมีสีขาวๆนะคะ หลังจากนั้นก็เราก็จะกรีดรอบๆรูเพื่อที่จะกรีดพลาสติกออกนะคะ แล้วก็เอาถังนี้ไปวาง ให้ได้รับความชื้น แล้วก็แสงสว่างข้างนอก จะเห็นว่าที่รูนะคะ ก็จะเริ่มมีดอกเห็ดเล็กๆนะคะ เริ่ม สร้างตัวเป็นดอกเห็ดเล็กๆนะคะ ตามรูต่างๆ หลังจากนั้นไม่กี่วันก็จะเป็นเห็ดให้เราได้เก็บเกี่ยวนะคะ อันนี้คือ ให้ดูว่านะคะ จะเป็นข้างในจะเริ่มเป็นสีขาวๆ มีเส้นใยสีขาวๆ หลังจากนั้นก็ จะกลายเป็นดอกเห็ดเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะมี ขาวๆ
ค่ะ อันนี้คือถังเห็ดนะคะที่เราเอาออกมาวางไว้หลังจากที่เราพักเชื้อเห็ดไปหลังจากเก็บเกี่ยวนะคะ พอเก็บเกี่ยวเสร็จก็ จะเอาไว้ในรังอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็จะปิดข้างบนมีรูออกข้างๆนิดนึงให้อากาศนะคะ พอมีอากาศ คือช่วงที่เราบ่มเชื้อนะคะ เราไม่ต้องการความชื้นหรือว่าแสงสว่างมากขอให้มีอากาศนะคะ พอเราพักเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้อย่างนี้ อันนี้คือ ทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องมีชั้นมีอะไร อันนี้จะเป็นเหล็กที่เราเอามาดัดที่เรามาทำโครงให้กับ มะเขือเทศนะคะ ก็เอามาดัดม้วนๆเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้วก็หาถุงพลาสติกใสๆใบใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นถุงขยะใบใหญ่ๆ แล้วก็เอามาไว้ข้างใน แล้วก็ตัดนะคะ ข้างด้านข้างนี้ก็จะตัดเจาะรูนะคะ ให้อากาศเข้าออกได้บ้างนะคะ ตรงนี้ ข้างล่างเราไม่ต้องเจาะ เพราะว่าเอาไว้เก็บน้ำเวลามันเปียกเยอะๆ พื้นห้องของเราก็จะได้ไม่เปียกนะคะ แล้วก็มาวางไว้อย่างนี้ แล้วก็เปิดเครื่องทำความชื้นให้วันละ 3-4 ครั้งนะคะ ก็จะเห็นว่านะคะ ตอนที่เอามาวางวันแรกยังไม่มีเห็ดนะคะ นี่จะเริ่มเห็นว่ามีดอกเห็ดเล็กๆออกมาจากรูแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีหลายจุดนะคะ ถังหนึ่งนี่ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นานนะคะ หลายเดือน 2-3 เดือนนะคะ หลายรอบนะคะ ฉะนั้นก็คือว่าถ้าใครมีพื้นที่ไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะลองทำใส่ถังดูก็สะดวก คือเราสามารถเอากลับมาใช้ได้อีกนะคะ ไม่ต้องเปลืองถุงพลาสติก แล้วก็เก็บเกี่ยวเสร็จก็ใช้ถังเดิมทำอีกได้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาด อย่างนี้ก็สะดวกหน่อยพื้นที่ก็ไม่เยอะ นะใช้มุมห้องนะคะ ไม่ต้องไปแบบว่าซื้อชั้นนะคะ เอาเท่าที่เรามีอุปกรณ์ที่เรามีพอหาได้ก็จะสะดวกนะคะ
ค่ะนี่คือตัวอย่างนะคะ ห้องนะคะ หรือว่าชั้นสำหรับให้เห็ดออกดอก สมมติว่าเรามีก้อนเห็ดเยอะๆ หรือว่ามีเห็ดอยู่หลายๆถัง พื้นที่ก็จะใช้เยอะขึ้นนะคะ ก็จะใช้ mini greenhouse แบบนี้ แล้วก็เอาถังเห็ดหรือว่า ก้อนเห็ดที่เราทำนะคะ เอามาวางไว้ในห้องนี้ แล้วก็ใช้เครื่องทำความชื้น นะคะ พ่นความชื้นเข้ามาในเต็นท์นี้ เพื่อที่จะให้เก็บรักษาความชื้นได้นานขึ้น แล้วก็ทั่วถึงทุกจุด นะคะ จะเห็นว่าดอกเห็ดก็จะมี เริ่มออกมา จากรูที่เจาะ นะคะ ข้างบนนั้นจะเป็นท่อที่เชื่อมต่อกับเครื่องทำความชื้นนะคะ ด้านนอก เราจะ พ่นไอน้ำเข้ามาข้างในเต็นท์นะคะ ส่วนด้านล่างของเต็นท์นี่ก็คือว่า เราก็จะเปิดไว้นิดนึงเพื่อว่า ให้มีการระบายอากาศนะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะ ใต้เต็นท์
ก็จะมีอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ เผื่อว่าใครทำเยอะๆค่ะ
วันนี้จะพามาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดนางรมที่เพาะเอาไว้นะคะนี่ดูอันนี้คือดึงออกมานะคะ จากรู พอเราเก็บอย่างนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่ามันมีเนื้อเห็ดอยู่ข้างในนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดก็คือใช้มีดปลายแหลมนะคะ นี่ก็จะตัดแล้วก็ทำความสะอาด เอาเนื้อเยื่อตรงนี้เก่าออกให้หมดนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็จะเน่า พอเราเก็บเสร็จแล้ว เราก็จะพักถังเอาไว้ก็คือว่าเอาไปใส่กล่องลังไว้นะคะ เวลาจับก็จับแน่นๆ แล้วก็เด็ดออกจากถังค่ะ อย่างนี้ก็จะได้เป็นช่อ คือจะปล่อยให้โตกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเก็บตอนนี้ก็จะเนื้อแน่นหน่อย กรอบๆ แล้วก็พักถังเอาไว้ประมาณสัก 3-4 วันมันก็จะเริ่มมีดอกเห็ดออกมาอีก แล้วก็เอามาไว้ในห้องนี้อีกนะคะ อันนี้คือจะเก็บก่อนถังนี้ค่ะ ถ้าเห็ดอย่างนี้ก็คือนี้ที่ต้องทำความสะอาด คือใช้มีดนี่คือเราก็ต้องเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อน มีดปลายแหลมๆ หรือว่าจะเป็นปลายช้อนก็ได้นะคะ เช็ดด้วยครับ ทำความสะอาดแอลกอฮอล์ก่อน แล้วก็คือพยายามขูดเนื้อเยื่อออกให้หมด จากนั้นก็เอาถังไปเก็บในเพาะไว้นะคะ ส่วนถังนี้ยังดอกยังเล็กอยู่ น่าจะอีกประมาณ1วัน2วัน ถ้าจะเก็บได้ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเก็บนะคะ หลังจากนี้ก็คือก็จะเอาถังนี้ไปทำความสะอาด แล้วก็จะพักไว้ในกล่องลังในที่มืดนะคะ ไม่ให้ความชื้น ไม่ให้โดนแสง 3-4 วันก็จะเริ่มออกดอกอีก ก็เอามาวางอย่างนี้อีก วางอีกแล้วก็ให้ความชื้นนะคะ ก็ไม่เกิน1อาทิตย์ก็เก็บได้อีก
ค่ะนี่คือภาพเห็ดนะคะที่ทำการเพาะเอาไว้ แล้วก็ได้เก็บเกี่ยวไปนะคะ ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะคะ วันหลังจะมาแชร์วิธีการเพาะเชื้อเห็ดนางรมง่ายๆนะคะ ด้วยวิธีต่างๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ